ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สอง มกราคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เช้านี้ขอเสนอ อะไรยังไงไปละนะแรชฟอร์ดอำลาเพื่อนผีในครั้งนี้ โดยงานนี้ช่วงเวลาของมาคัสแรชฟอร์ดกับทางด้านของฝั่งแมนยูเองนั้นเหลือน้อยลงไปเรื่อยๆครับหลังจากที่เจ้าตัวนั้นอบอกลาเพื่อนร่วมทีมเพื่อจะย้ายทีมแล้วโดยเดลิเมลนะสื่อเมืองผู้ดีรายงานข่าวเลยนะว่ามาคัสแรชฟอร์ด กล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีมของแมนยูแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาท่ามกลางกระแสข่าวเตรียมที่จะย้ายไปที่อาร์เซนอลวิลล่าในครั้งนี้ซึ่งดาวเตะวัยสิบแปดนี้คุยกับทางด้านของสตาฟผีแดงและก็ผู้เล่นที่แคริงตันหลังได้รับอนุญาตให้ย้ายสู่ถิ่นวินราพาร์คด้วยสัญญายืมตัวโดยที่บรรลุข้อตกลงส่วนตัวในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและก็เหลือเพียงแค่รายละเอียดระหว่างสองสโมสรในครั้งนี้เพียงแค่เท่านั้นโดยแรชฟอร์ดเองนั้นไม่ใช่ผู้เล่นผีแดงคนเดียวที่คาดการณ์กันว่าจะอำลาทีมในช่วงสัปดาห์นี้โดยแบ็กซ้ายชาวดัชไทเรลมาเลเซียเป็นอีกคนที่กล่าวอำลาเพื่อนร่วมทีมและดูเหมือนว่าจะย้ายไปร่วมทัพกับทางด้านของเบนฟิก้าในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะแรชฟอร์ดจะไปจริงหรือเนี่ยงานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอย่างเป็นทางการเมื่อทางด้านของแมนยูคว้าหลังดาวรุ่งอาร์เซนอลเดอร์กูรายต่อไปโดยการนี้แมนยูเปิดตัวเจ้าหนูไอชเดนเฮเฟนประกันหลังอนาคตใครที่ปฏิเสธในการต่อสัญญากับทางด้านของอาร์เซนอลยาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และก็ได้เบอร์ ยี่สิบหก ขณะที่แพทริกเดอร์กูเตรียมที่จะเป็นรายต่อไปหลังบินมาตรวจร่างกายแล้วโดยแมนยูเองประกาศยืนยันจะคว้าตัวไอชเดนเฮเฟนกองหลังดาวรุ่งชาวอังกฤษมาจากทางด้านของอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์หลังเจ้าตัวนั้นปฏิเสธที่จะต่อสัญญากับทางด้านของฝั่งปืนใหญ่ โดยเจ้าหนูเฮเฟนวัย สิบแปด ปีเปิดเผยหลังจดปากกาเซ็นสัญญากับทางด้านของฝั่งแมนยูจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า และก็จะได้ใส่เสื้อเบอร์ ยี่สิบหก ว่าผมภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เข้าร่วมทีมแมนยูผมขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยทำให้ความฝันของผมนั้นเป็นจริงในครั้งนี้มันมีอะไรมากมายที่ผมต้องประสบความสำเร็จในครั้งนี้ผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะพัฒนาต่อไปและก็กลายมาเป็นผู้เล่นที่เรียกว่าดีที่สุดเท่าที่ผมจะสามารถทำได้ก่อนหลังชาวดัตช์ได้กล่าวเฮเฟนเองนั้นได้รับการยกย่องนะว่าเป็นอนาคตของวงการลูกหนังเมืองผู้ดีหลังสามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแบ็กซ้ายและก็มิดฟิลด์ตัวกลางรวมทั้งติดทีมชาติอังกฤษทั้งรุ่นอายุต่ำกว่า สิบแปด และก็ สิบเก้า ปีจนหลายทีมดังในยุโรปทั้งแมนยูบาร์เซโลนาและก็ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนั้นให้ความสนใจในครั้งนี้ซึ่งนอกจากจะได้เฮเฟนนั้นแมนยูก็กำลังจะเซ็นสัญญากับแพทริกเดอร์กูแบ็กซ้ายดาวรุ่งทีมชาติเดนมาร์กหลังปิดดีลกับทางด้านของเบรเซ่ด้วยค่าตัว สามสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท บวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก ห้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท และเวลานี้นักเตะเดินทางมาตรวจร่างกายกันแล้วถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะฮะ รอดูต่อไปก็แล้วกันว่าอาโบ บรูเบน อาโมริมเนี่ยจะใช้งานเขายังไงกันนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาแล้วยังไงแมนยูพบกับด้านของคริสตัลพาเลซวิเคราะห์เกมก่อนก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่ปีศาจแดงคึกคักนะฮะลุ้นเก็บสามแต้มในบ้านในครั้งนี้โดยพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์นี้ทีมปีศาจแดงแมนยูเองที่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มกลับมาทำผลงานได้ดีขึ้นจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซที่ผลงานไม่ธรรมดาเหมือนกันตอนนี้เองนั้นทั้งสองทีมอยู่อันดับติดกันเลยถือว่าเป็นคู่แข่งทางตรงถ้าแมนยูเก็บสามแต้มได้แล้วนั้นก็มีโอกาสที่จะอันดับจะขยับขึ้นไปแต่ถ้าเป็นทีมเยือนที่บุกมาเก็บชัยชนะอันดับก็จะขยับแซงปีศาจแดงขึ้นไปทันทีในครั้งนี้ เรามาดูสภาพความพร้อมแล้วก็ทางด้านของผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันสักหน่อยครับเริ่มไปที่ทางด้านของทางฝั่งนะฮะความพร้อมนะฮะทางด้านของแมนยูเกมล่าสุดเนี่ยถ้วยยูโรปาลีกที่จะบุกไปเอาชนะ เอฟ ซี เอฟ บี ศูนย์ต่อสอง จีโก้ดาโบรดคอบบี้ไมโนซัดกันคนละหนึ่งประตูส่วนผลงานในพรีเมียร์ลีกอยู่อันดับที่สิบสองของตารางคะแนนฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดในลีกแพ้เสมอชนะแพ้ชนะยังไม่นิ่งเท่าที่ควรนักสัปดาห์ที่แล้วเองต้องลุ้นกันเหนื่อยนะฮะกว่าจะเฉือนชนะฟูแล่มไปศูนย์ต่อหนึ่งโดยประตูชัยจากลูกยิงไกลของริซันโดมาชิเนสซึ่งเกมนี้สร้างความและก็สร้างโอกาสยิงได้เพียงแค่สี่ครั้งแล้วก็ยิงเข้ากรอบครั้งเดียวเท่านั้นสอนให้เห็นถึงปัญหาเกมรุก ถ้าวันไหนอามัดดิยันโรนั้นเล่นไม่ออกเนี่ยก็แทบจะหมดหนทางโดยเฉพาะตำแหน่งศูนย์หน้าที่พึ่งพาอะไรไม่ได้เลยต้องหาทางแก้ไขต่อไปโดยด่วนส่วนตำแหน่งอื่นๆค่อนข้างจะลงตัวเล่นกันได้ตามระบบมากยิ่งขึ้นเรื่อยในครั้งนี้ ส่วนนักเตะบาดเจ็บนั้นก็จะมีเมสันเมาส์บรุกชอและก็จอห์นนี่เอเวนนะฮะส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงนั้นก็จะมีองเดรโอนาน่าแฮร์รี่แม็กไกวร์มัชไทโดริกริชันโดมาชิเนสนุแซมมาซารุยชิเอโกดาโบรชมานูเอลอูกาสเต้คอบบี้ไมนูอามัดดิยันโรบรูโน่เฟอร์นันเดสและก็ราซุสไฮรุนนะ ส่วนว่าฝั่งความพร้อมนะผมของทีมเยือนของทางฝั่งคริสตัลพาเลซนั้นก็นั้นนี้คริสตัลพาเลซเองปัจจุบันนั้นอยู่อันดับที่สิบสามของตารางคะแนนช่วงหลังเนี่ยทำผลงานได้ดีแพ้แค่เกมเดียวจากทั้งหมดเจ็ดเกมหลังสุดรวมทุกรายการฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดในเกมลีกเก็บได้มากถึงสิบแต้มชนะเสมอชนะชนะและก็แพ้นัดล่าสุดเนี่ยพลาดท่าเปิดบ้านพ่ายแพ้เบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งต่อสองรูปเกมไม่เป็นรองแต่ว่าโดนยิงขึ้นนำไปก่อนถึงสองประตูกว่าจะมาได้ประตูคืนจากโรเมนเอเซ่ ช่วงท้ายเกมก็ไม่ทันซะแล้ว ปกติแล้วเนี่ยเป็นทีมเกมรับใช้ได้กินเก็บคลีนชีทได้บ่อยครั้ง แต่ถ้าเกมไหนเสียก็จะเสียหลายลูกไปเลยนะ ในขณะที่เกมรุกเนี่ยยิงประตูได้ไม่เยอะ ดาวซันโวสูงสุดของทีมก็คือ ชองเฟริฟมาเตต้าทำไปถึง แปด ประตูเลยนะ ส่วนอาการบาดเจ็บก็จะมีทางด้านของมาติอุส ฟรองซา อดัมบอชตัน ชีคดูโกเร่ ชาดีวริยาช โจเอลวอชในขณะนี้ ส่วนคาดดาวสิบเอ็ดตัวจริงก็จะมีดีนแฮนเดอร์สัน มัสชองบราคัว มัสเกฮี เคริสบริชาช แดเนียลบูยอช ไทริก มิเชล เจฟเฟอร์สันเบรมา วิลฟิลฟ เอเบเดซี่ เอลเช่ อิสมาอิลราซา ชองเฟริฟ มาเตตาในฤดูกาลนี้นะผมต้องยอมรับนะว่าปีศาจแดงแทบจะไม่มีงานง่ายเลย เจ้าบ้านแมนยูเพิ่งจะเดินทางไปเตะบอลยุโรปมา ส่วนเรื่องความฟิตอาจจะเป็นรองนิดหน่อย ส่วนเรื่องฟอร์มนักเตะต้องลุ้นกันแบบนัดต่อนัด ส่วนทีมอื่นอย่างทางด้านของทีมเยือนคริสตัลพาเลซตัวหลักนั้นอยู่กันครบครัน เป็นฟุตบอลที่แข็งแรงและก็เล่นกันแบบถึงลูกถึงคน อาศัยเขาเรียกว่านะฮะความสามารถเฉพาะตัวของเอเบเดซี่เอลเช่เป็นสำคัญ นักเตะเจ้าบ้านเองนั้นไม่ได้ต้องปล่อยให้เล่นงานง่าย เกมรุกเป็นจุดอ่อนยิงประตูได้น้อย ทั้งสองทีม แต่ว่าคุณภาพนักเตะโดยรวมแล้วแมนยูยังคงเหนือกว่า บวกกับชนะมาสองนัดติดก็กำลังมั่นใจสุดขีด เกมในบ้านแบบนี้ไม่ควรจะพลาด มีโอกาสเฉือนชนะแบบบริสุทธิ์ใจในครั้งนี้ อย่างแน่นอนนะนะแต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็รอลุ้นกันนะฮะ นี่ก็เป็นวิเคราะห์บอลในช่วงของค่ำคืนเย็นวันนี้ของฝั่งแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโกรูชีฟแรชฟอร์ดย้ายโคตรจะเสี่ยงนะ โดยงานนี้เจเรมี่ เจมี่ เบรดเนฟกูรูชื่อดังแห่งสกายสปอร์ตมองว่าการย้ายไปแอสตันวิลล่า แบบยืมตัวของมาคัสแรชฟอร์ดนั้นเต็มไปด้วยความเสี่ยง เมื่อคุณมองดูเราเองนั้นกำลังย้อนไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นฤดูกาลที่มหัศจรรย์สำหรับเขาเรดเนฟได้กล่าวผ่านสกายสปอร์ตในครั้งนี้ แต่เมื่อคุณมองย้อนกลับไป สอง ปีหลัง ซึ่ง สอง ปีถือว่าเป็นระยะเวลาที่ยาวนานในวงการฟุตบอล มันไม่ใช่กรณีของเขาที่ได้รับอาการบาดเจ็บ บางคลิปที่เขาเดินไปเดินมาได้ก็เป็นการแพร่กระจายไวรัส ผมจำได้ว่ามีคลิปหนึ่งในเกมกับรูตัน ตอนที่บอลอยู่ตรงหน้า เขาแค่วิ่งจ็อกกิ้งไป คุณไม่อาจจะทำแบบนั้นได้เมื่อคุณเป็นนักเตะระดับสตาร์ของแมนยู คุณต้องเป็นคนที่สามารถเป็นผู้นำจากแถวหน้าในครั้งนี้ให้จงได้ คุณสามารถพูดคุยเกี่ยวกับศักยภาพได้ตลอดทั้งวัน แต่เขาเองก็ไม่ใช่เด็กอีกแล้ว หากการย้ายทีมในครั้งนี้เกิดขึ้นกับเขา มันจะเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ บางทีแล้วอาจจะมากกว่าสิ่งที่เขาสมควรได้รับตอนนี้ ในครั้งนี้ก็เป็นได้ เนื่องจากวิลล่านั้นเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับ ขอบคุณทุกคนตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ